อุ้ย
Welcome to ตลาดร่มหุบครับผม ขอมือหน่อยจ้า
โอ้
ขอมือหน่อย
นี่ ไปแล้ว มาไหมโดอุ้ยได้ปลาได้ปลาโดขึ้นมา ปันปันปัน ไป
อยู่
ตรงนี้เป็นนาเกลือครับ แกงบานๆครับ แกงกะทิปลาดุกร้านปลาแขกตลาดลมหุบผู้เสือมา สวัสดีครับ วันนี้ช่างอเดชพาทุกคนมาพักผ่อนตอนนี้อยู่ที่ ริมทาราโฮมสเตย์แม่กลองสมุทรสงครามครับช่างอเดชนัดกับครูเสือไว้จะมาเที่ยวเล่นมาชมวิถีครูเสือ ตอนนี้อยู่โฮมสเตย์ก็เอาเบ็ดมาตกกุ้งตกปลาพักผ่อนครับ ช่วงค่ำๆเนาะ มาแล้วนี่นี่นี่
อะไร
สลายครับมาพวงใหญ่เลย <laughs> คลองที่ช่างอเดชมาตกเรียกคลองนางตะเคียนนะครับ นี่ บรรยากาศหน้าโฮมสเตย์เข้าจะ โล่งๆติดริมคลองแบบนี้เลย บรรยากาศสวยบรรยากาศดีสง่านี่ ครูเสือก็ จิบ
Very good
จิบเพลินๆไปแล้วเนาะ
เพลิน
<laughs> จับอยู่ไหม ไม่อยู่อ่ะ เมื่อกี้กุ้งจับไม่ติดครับนี่ครูเสือโดนอะไรมาแล้วนี่
อีกงครับ
บานครูเสือเรียกอีกงอะ
ใช่ครับ
บานช่างเรศเรียกว่าขยงกง
เอา
แม่ของดีราคาแพงนะเนี่ยบานช่างเรศโล200บานครูเสือเท่าไหร่
100 กว่าบาท 200ใช่พอกัน
พอกันเนาะพอกันเนาะ
ไข่ป่ะไม่รู้เนาะ
เอาเอา แยงกงกินก็เอาสัก100
โอ้ยแยงกง
ตัวนะครูเสือเนาะ
จ้ะ
<laughs> แล้วมาแบบคลองน้ำเค็มน้ำก่อยน้ำจืดแบบนี้นี่ มีติดมาตลอดครับหลอกปูดำ ครูเสือตกปลาแหยงกงได้ตวง <laughs> หันไปที่ไมโล ไมโลหาต้องหาเหยื่อให้ผีณเดชน์หน่อยนะตอนนี้มีตัวเดียวลูกนึงก็โยนไว้ก่อน <laughs> ลืมซื้อเหยื่อมาครับเอาหลอบดักปูแล้ว เนี่ยหาปูดำแม่กลองเนี่ยทุกคนนี่ ไม่ ต้องไปในใกล้ เอาข่างกอจากเนี้ยเพื่อฟุกๆเนาะแม่ถ้าซื้อเหยื่อมาก็จะดักไล่ลูกหน่อย ตอนนี้ไม่มีเหยื่อก็ได้ปลาตวงก็เอาไว้ก่อนนี่
ไม่ใช่ลาหู
เออ
ก็จะคงเป็นกระเบน
เออ
ไม่ใช่กระเบน ก็คงเป็นกิ่งไม้
<laughs> กู
เพื่อเพื่อนเสียดายเบ็ดเพื่อน
เสียดายเบ็ดนะ
ยอมลงน้ำดีกว่าเอา5
เอา
4 3 2เอ้ย
เฮ้ย
ยัง
<laughs> ไปแล้วกูเสือ เอาละลงน้ำเอาคอนเทนต์แล้วกูเสือ เวลิกูดไหม
เวลิกด
<laughs> ไปแล้ว โอ้ยโอ้ย
ลึกขนาดเลยวะ
ไม่ถึงอ่ะ
ใช่พี่ โอ้โห ลึกลึกลึกขึ้นมาขึ้นมา
<laughs> ไปแล้ว น้องถือคันนี่ไหนจับคันนี่ไหน อะไรอ่ะ
ไปยะ
ปลาขยะสลาย
โอ้
แหม่
น้ำแรงด้วยน้ำลง
จะดึงขาดคุณเสือไม่ยอมครับเขาบอกว่าต้องดูหรือเพื่อปลาใหญ่ก็ว่า บรรยากาศเช้าๆครับดู ที่นาคลองนางตะเคียนนี่ เช้ามาน้ำแห้งหน่อยครับก็ มาเกี่ยวเหยื่อ เฝ้าเบ็ดกันเช้าๆอีกพักหนึ่งครับนี่ตัวเล็ก อยากตกปลานี่บรรยากาศของ ริมทาราโฮมสเตย์ครับ เมื่อคืนมาถึงมืดก็เลยถ่าย ไม่ทันบรรยากาศสวยๆนี่ เป็นห้องพักแบบนี้ครับมีระเบียงให้ตกปลา กว้างโล่งสบายมากๆนี่ แม่ตกปลาหน้าที่พักเลยตกปลาตกกุ้ง ห้องพักเขาเป็นห้องแอร์ครับเนี่ย หนึ่งห้องพักได้2คนก็ราคา 1,300 บาท ช่างอเดชลูกๆมาถล่มไปแล้วก็เลยยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นี่ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยตามมาตรฐาน2คน 1,300 บาทมีอาหารเช้าเป็นข้าวต้มให้ครับ และบรรยากาศเนี่ยออกมาหน้าห้องพักก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ย ร่มรื่นสบายๆครับกว้างโล่ง โปร่งสบาย รุ่นระทึกครับรอบที่เราดักไว้หนึ่งลูกว่าไงคูโดลองดูดิ
ว่ามันต้องได้แน่นอน
<laughs> มีอะไรมั่ง
มีแต่
มีอะไรเปล่า
เขือ
เหยื่อปลาแยงกง
มีแต่เขือ
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย
ปัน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 
มาไหมโดอุ้ยได้ปลาได้ปลาโดขึ้นมาปันปันปัน
มาเลยอะ
<laughs> มาแล้ว
อะไรอะ
<laughs> ปันนี่หมุนนี่หมุนนี่หมุนอย่าหยุดหมุนเรื่อยๆอุ้ย ตัวนี้ ไอ้กดขาวกดหมู ตัวน้อยประจำโฮมสเตย์ครับสีสวัสดด้วยนี่ คอยรับแขกอยู่ที่นี่
อาหารเช้าข้าวมันสองไก่
<laughs> ที่โฮมสเตย์เขามีไอ้ตัวนี้ให้
อ๋อ
ข้าวต้มครับนี่ ข้าวต้มเช้าๆและทริปนี้หัวใจรักช่างอเดชต้องการมาลุยกับครูเสือแม่กลอง เดี๋ยวเราจะไปลุยสไตล์ครูเสือเนาะ
จ้า
จะมีอะไรเวลี่กูดบ้างเดี๋ยวตามไปกัน
ไป
ไปครับ
กันเลยครับ ทองอยู่นั้นก่อน ทอง
ลงรถครูเสือก็มาอยู่ในซอกนี่แล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูประตูทะลุมิติ
อ่า
อันนี้คือประเทศไทยใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวข้ามไปนู่นจะไม่มีคนไทยอยู่เลยครับผม
เราอยู่ตัวเมืองสมุทรสงคราม
สงครามใช่เดี๋ยวไปดูกันโอเค
ในตอกอย่างนี้มันจะมีอะไรครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย
Welcome to ตลาดร่มหุบครับผม
อ้าวมา
แม่กลองซิตี้จ้า
เหมือนมาอยู่ต่างประเทศเลยทุกคน โอ้เปิดโลกเปิดโลก ตอนนี้มานั่งรอรถไฟผ่านครับเอาประสบการณ์สักครั้งหนึ่ง
ใช่
นี่ ตรงนี้จะเป็นโซนแบบของสดของไหลชาวบ้านอ่ะเมื่อกี้โซนแบบฝรั่งนะ
ใช่ใช่กาแฟร้านกาแฟนะ
มาโซนแบบวิถีบ้านๆครับตลาดชาวบ้านเนี่ย เริ่มเก็บแล้วเริ่มเก็บแล้วเริ่มเก็บเริ่มฮุบแล้วทุกคน
เมื่อก่อนเป็นร่มแต่เดี๋ยวนี้เป็นเต็นท์แทนแล้ว
เริ่มเก็บแล้วรางรถไฟชักเริ่มไม่มี คนแล้วเดี๋ยวต้องลบรถไฟครับ หุบกันเป็นแถวแล้วหุบกันเป็นแถวแล้วนนโล่งเลยที่นี่เมื่อกี้มาคนเยอะแยะ คนที่มาเที่ยวเนี่ยต้องลบไปพ้นเส้นแดงแบบนี้เขาเนี่ยห้ามออกไปเกิน นี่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 กูเสือ
แท็กมือ ขอมือหน่อยจ้าขอมือหน่อย
โอ้ นี่
ฮัลโหลโอ้โหอย่างนี้เลย
ไก่ชิดเลย โอ้ ไก่ชิดเลยครับ เอา ครั้งแรกในชีวิตครับตลาดลมหุบสมุทรสงคราม โอ้ ได้ยินเสียงล่อถูลางฉัดสงัด นี่
กลางแล้วกลางแล้ว
กลางแล้วชีวิตก็กลับมาดำเนินต่อครับนี่ นี่ ไปแล้วกลางต่อครับ ทำมาหากินกันต่อ รถไฟไปแล้วแวะมาจิบกาแฟร้านผีชายครับนี่อยู่ตลาดลมหุบเลยชื่อร้านคอฟฟี่ริมรางนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
กาแฟลอยๆครับใครมาเที่ยวฝากแวะด้วยครับผม ออกจากตลาดลมหุบก็ครูเสือพามาจะไป
ข้ามเรือไปฝั่งนู้น
ข้ามเรือ ข้ามแม่น้ำแม่กลองเนาะ
ใช่ครับผม
ก็ช่างเดชครูเสือมอไซค์ค่าใช้จ่าย6 บาทครับทุกคน
ไปกลับ
<laughs> ไปเล่นไปเล่นเนาะ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ครับ ตรงนู่นเขาเรียกว่าอันซีนใหม่เมืองแม่กลองครับนะตรงกองใหญ่ๆน่ะ เขาเรียกว่าสะพานแฟนครับแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศ แม่น้ำแม่กลองเราจะข้ามฟากกัน นั่งเรือเล่นนั่งเรือเล่น ข้ามฟากเสร็จแล้วก็มาซื้อตั๋วอีกฝั่งหนึ่ง6 บาทกลับไปอีก ข้ามมาถึงอีกฝั่งแล้วทุกคนดูบรรยากาศ เรือตกกุ้งเนี่ยเยอะมากครับนะตลอดคลองเลย เขาตกกุ้งแม่น้ำกันน่ะเรือเล็กๆเรือประมงชาวบ้านครับ ไปต่อครับผู้เสือพาเข้าตอกอีกแล้ว <laughs> มุดตอกเข้าตอกอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ ไปแล้วรั้วแล้ว กลับมาที่ตลาด รถไฟตลาดลมหุบอีกรอบมากินข้าวเช้าครับวันนี้ครูเสือพามากินข้าวแกงปักแขก เขาว่าเผ็ดสงัดเดี๋ยวลองดูครับคนตราดเผ็ดจริงเปล่าข้าวแกงเข้ากับเป็นข้าวแกงไงแกงบานๆครับ เอากี้ฉังเล็ดลองสั่งแกงปลาดุกนี่ไป ครูเสือแม่กองสมุทรสงคราม กินข้าวด้านหลังเป็นวิวรางรถไฟเนาะ
หัวลางหัวลาง
หัวล่างเนี่ยกูเสือลองนะ เสือบอกร้านนี้เด็ดเหลือเกิน
เด็ดเหลือเกินป้าแขกนี่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ นี่
นี่ เป็นไง
Very good
very good เนาะ แกงปลาดุก แกงกะทิปลาดุกร้านปลาแขกตลาดลมหุบกูเสือมา โอ้เผ็ด เผ็ดเผ็ด ใครชอบกินรสแบบบานๆจัดๆเนี่ย โอ้ยคนตราด confirm ก็เผ็ดจริง เผ็ดเผ็ดเอาเรื่องเลย แต่ว่าคุณเสือตั้งใจตอนแรกมาจะมากินแกงกบกันเนาะแต่ว่าวันนี้แกงกบก็ยังไม่มีโอ้
ใช่แกงกบไม่มีวันนี้กบไม่มี พอดีฝนไม่ตกกบไม่ออก เอานี่
โอ้เผ็ดเผ็ดจังฮะ แต่ฝรั่งเขามาเนี่ย
โอ้ยงั้นขวดเดียวพอขวดเดียวพอ
เขาก็นิยมไอ้ เขาเรียกข้าวเหนียวมะม่วง
sticky rice sticky rice
sticky rice ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เป็นการรีวิวแม่กองที่เดินจำตามครูเสือครับไปเรื่อยเลยนี่
อ้าวมอไซค์
เมื่อกี้ช่างณเดชน์ ขึ้นไปกราบหลวงพ่อวัดบ้านแหลมมาเนาะคุณเสือเนาะ
ใช่ครับผมวัดเพชรสมุทร
แต่ว่าไม่ได้พูดอะไรในเพราะว่าบรรยากาศมันเงียบก็สงบก็มาบอก
เงียบ ทุกคนก็สงบสงบกัน
มาบอกอยู่ข้างนอกวัดนี่ครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมที่คนสมุทรสงครามเขานับถือกัน
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งในอะไรนะ
หนึ่งในพระห้าพี่น้องครับหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อเขาตะเคาไล่ขิงแล้วก็หลวงพ่อโตครับผม
ครับก็
ตำนานนะครับ
ตามตำนานเนาะ
ใช่ครับ
ไปอีกแล้วครูเสือไปอีกแล้ว <laughs> ให้ช่างอเดชแบกแหวิ่งตามเนี่ย <laughs> ดูจะไปอะไรดี ตรงนี้เป็นนาเกลือครับนาเกลือใครกูเสือเนี่ย
ตอนนี้ทำไม่ได้เพราะว่าหน้าฝนเขาทำได้ตอนหน้าร้อน
อ๋อ
ตอนนี้ก็แค่เตรียมนา
ก็คือเป็นช่วงพักเตรียม
ใช่ครับเตรียม
โอ้เป็นนาเกลือเขาครับนี่
หน้าฝนทำไม่ได้
สมุทรสงครามนี่นาเกลือทั้งนั้นเนาะ
ใช่ครับผม
นาเกลือก็สวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวนาเกลือบ่อกุ้งบ่อปลา เดี๋ยวจะพาไปล่า คางดำ
ไปหาคางดำเหรอ
ใช่ครับ
หัวท่อไม่ได้ครับเมื่อกี้แก่ตัวหน่อย แต่แฮก็ขาดสงัดด้วย <laughs> มาตรงนี้
ว่าน่ะตรงนั้นแหละ
กี้มันลอยบ้านเลยนะคุณเสือเนาะ
ลอยเยอะมาก ผมว่าฝ่ามือนู่นน่ะ
เอาแคบๆดีฟ้าแล้วติดไม้
ฝ่ามือ
ไอ้
อยู่อยู่ อยู่
อยู่ไม่อยู่
อยู่ ลุ้นกันนะจ๊ะ ลุ้นกันนะจ๊ะ
มี นี่
โอ้โห
แต่ไม่เยอะอ่ะพอเห็นตัวกัน
พอเห็นตัว
นี่อะ
โอ้
ตัวเป็นๆครับ
นี่
หมอคางดำ
นี่
นี่
ถึงยัง
ถึงแล้ว
เอาไปจังหวัดตราดสักครู่ไหม
ไม่เอาดีกว่าหรือดามา
<laughs> โอ้ยดี
นี่ ตัวเป็นๆครับ แหม
ถึงแม่กลองแล้วนะถึงสมุทรสงครามแล้วนะ
ถึงแม่กองแล้ว
สบายใจแล้วนะ
สบายใจแล้วมาเห็นกระตากระตาว่ามันเยอะจริง
แถมมาปราบเองด้วยอ่าฮะ
ดูชัดๆนะครับเนี่ยครูเสือบอกมันยังเป็นลูกปลาครับกระจิกกระจอกยังไม่โตเลยเนี่ยแต่ว่าดูคางครับ ถามว่าช่างอเดชทำไมอยากเห็นก็ที่บ้านมันยังไม่มีเนาะแล้วยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลย อยากมาลองดู <laughs> มาลองสัมผัสครับวันนี้ได้เห็นแล้วนี่ ปลาหมอคางดำจับกันแบบตัวเป็นๆนี่คางดำปีครับ แล้วก็ทรงเดียวกับปลาหมอเทศแนะแต่ว่าผิดกันที่คาง นี่
หางด้วยหาง
แล้วก็หางเนาะ
อันนี้ไม่แดง
หางไม่แดง เอาทุกคนได้เห็นกระตาแล้วปลาหมอคางดำ
แล้วก็เนื้อด้วยเนื้อผิดกันพนัดเลย
นี่ครับ
เนื้อผิด
หุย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  หุย โอ้โห ใจยังงัด เจ้าถิ่นแม่กองครับดู ตาย ลอยลำดีเกินอิสระดีเกิน เฮ้อ แม่ ดู นะหลังโผเลยโอ้โหดูความใหญ่เย่ ดูความเชื่อง โอ้โห สบายใจเขาเกิน ภารกิจยืมแหไปหาปลาหมอคางดำเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
ตรงนี้พิกัดร้านเจ๊มารีใช่ไหม
ใช่เจ๊มารีของฝากจ้าแม่กลอง
ก็คือพิกัดเส้นไหนเขาเรียก
บายพาส
บายพาส
บายพาสแม่กลอง
แม่กลองร้านเจ๊มารีนะ
ครับ
ช่างอเดชมายืมแหเข้าไปถอดปลาหมอคางดำครับนี่มาดู
เพื่อน
ผลิตภัณฑ์ของเขาก็เป็นพวกเกลือ แล้วก็พวก
ปลาแห้ง
ปลาไอ้นี่ปลา
เตี้ย
ไอ้
ปลาทูซาเตีย
เขาเรียกต้มหวานต้มเค็มอะไรเปล่า
นั่นแหละปลาทูซาเตียที่นี่เขาเรียก
ทางนี้เรียกซาเตียเนี่ยหม้อต้มเขาเนาะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เป็นพวกปลาเค็มปลาทูกะปิเนี่ย นี่ มาแม่กลองก็คือต้องปลาทูครับนี่ปลาทูนึ่งนี่ตัวใหญ่ๆ นี่ แม่ วันนี้ถือว่าช่างอเดชมาเล่นกับครูเสือนี่ เด็ดสงัดครับ <laughs> อ้าวใครสนใจก็มาแวะหากันได้ทางนี้เขาหลักๆ คือนาเกลือ
นาเกลือ
มะพร้าว
มะพร้าวดังมาก
แล้วก็ ไอ้ปลาทูนะ
ปลาทูปลาทู
แล้วก็อะไรนะที่ครูเสือว่าไอ้เขาฟาร์มกุ้งฟาร์มอะไรกันก็เยอะนะ
ใช่ครับผม
ช่างอเดชอยากได้ปลาทูตัวใหญ่นี่ สั่งไปแหละสองเขาเรียกสองอะไรสองเข่งเนาะ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ โอ้ที่บ้านมาใหญ่ขนาดนี้ครับ <laughs> มาถึงแม่กลองแล้วเอาซะหน่อย เข่งละ150สองเข่งกัน300ครับทุกคน แล้วคุณเสือถามหน่อย ผมอ่ะไม่รู้เลยว่าไอ้คำว่าเกลือก็ดอกเกลือมันคืออะไร
เกลือก็คือเป็นส่วนที่ล่างด้านล่างนะครับ ดอกเกลือนี่คือส่วนที่ลอยอยู่ด้านบน
ที่เขาบอกว่าขายดอกเกลือซื้อดอกเกลือกัน
นี่แหละครับผม
คือตอนทำนาเกลือ
ทำนาเกลือ
ดอกเกลือมันจะลอยน้ำ
ลอยน้ำลอยอยู่ด้านบน
เขาจะใช้สวิงช่อนขึ้น
ใช่ครับผม
อันนั้นจะขายเป็นดอกเกลือ
ใช่ครับ
แล้วดอกเกลือมันดีกว่าเกลือหรือไม่ดีกว่า
มันจะเค็มน้อยกว่าประโยชน์เยอะกว่า
อ๋อก็คือ
โซเดียมแตกต่ำกว่า
มันดีกว่าเกลือ
ใช่ถ้าลิ้นสัมผัสดีๆมันจะได้รสชาติหวาน
อ๋อหลายคนอาจจะไม่เข้าใจมันช่างละเอียดก็ได้เนาะ
ใช่ครับผม
แต่เกลือเนี่ยคือตกตะกอนเป็นเกลือ
ใช่
แล้วเขาถึงจะ ขาดขูดออกมาขาย
ใช่ครับผม
ก็มาอาจจะคล้ายๆช่างบาทช่างละเอียดทำกะปิ แล้ว ทำได้กะปิแล้วก็ได้
unseen อีกอย่างมาแล้ว
เอามา
unseen มาแล้ว
หล่นไป มาแล้วคือบ้านช่างเดชทำกะปิก็จะได้ทั้งกะปิทั้งน้ำเคย
อ๋อน้ำเคย กะปิจังหวัดตราดดัง กะปิแม่กลองก็ดังนะจ๊ะกะปิคลองโคนจ้า
ดัง
เดี๋ยวต้องไปชิมกะปิตราดหน่อย
คือวันนี้มาได้ความรู้ระหว่างดอกเกลือกับเกลือแหละ
จ้า
ดอกเกลือคือลอยน้ำเกลือคือจมน้ำตกตะกอน
ใช่ครับผม
แต่เกลือไอ้ดอกเกลือโซเดียมจะน้อยฝา
ใช่
จะเค็มน้อยฝาอ๋อโอเคครับ เดินตามครูเสือไม่ค่อยจะทันแล้วครูเสือหวดใหญ่เลย
หนึ่งสอง
เฮ้ย อะไรอันนี้
ของฝากจากสมุทรสงครามมาแม่กลองก็ต้องเอาดอกเกลือไปทานนะจ๊ะช่างณเดชน์
เป็นกระสอบเลยเหรอ
โอ้ยโล2 โลเสียชื่อคนแม่กลอง
หล่อเป็นหาบเลยเนาะ
แล้วเป็นหาบเลย
very good เปล่า
very good
ครูเสือพาช่างณเดชน์มาจุดสุดท้ายครับ จะเป็น อนุสาวรีย์ทวดอินทวดจันเนาะ
ใช่หรืออนุสาวรีย์อินจันแต่ผมเรียกเขาคุณทวดคุณทวดอินคุณทวดจัน
ก็คือคนไทยเนี่ยจะรู้จักกันทั้งหมดแล้วว่าแฝดอินจันนะ
ใช่ครับแฝดอินจัน
ก็คือจะบอกว่า ทวดอินทวดจันเนี่ย ท่านเป็นคน
สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามแล้วก็อนุสาวรีย์ท่านอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ครับผม
ก็ทริปนี้ช่างณเดชน์มา เที่ยวแม่กลองสมุทรสงครามก็ให้ครูเสือพาเขาเรียกว่าพาตะลุยเนาะ
พาตะลุย
ครูเสือก็หวดจนช่างณเดชน์กวดตามแทบไม่ทัน <laughs> ใครชอบวิถีแบบครูเสือเนี่ยดูช่องครูเสือได้ครับครูเสือ
ดอกเกลือธรรมชาติและของดีเมืองแม่กลองบายครูเสือครับผม
แล้วก็ครูเสือเองก็มีสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ
ดอกเกลือ
ดอกเกลือแม่กลอง
มีน้ำตาลมีกะปิครับผม
ครับแล้วก็ช่างณเดชน์จบคลิปแล้วล่ะวันนี้มันสง่าครับผมแล้วก็ได้ เดี๋ยวช่างณเดชน์จะแวะมากราบทวดอินทวดจันทร์แล้วก็จะกลับตราดแล้วครับยังไงก็ ชอบคลิปที่ช่างณเดชน์พาตะลุยเป็นช่างณเดชน์ออนทัวร์ก็ได้นะครูเสือเนาะ
ครับผม
แล้วก็ช่างณเดชน์ชอบดูวิถีครูเสือก็เลยติดต่อมาว่าครูเสือพาเที่ยวหน่อยก็เรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
Very good
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย